เพื่อรับมือเกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่องค์กรหนีไม่พ้นเลยนะคะ นั่นก็คือปัญหาของแรนซอมแวร์ค่ะ บวกกับสภาพแวดล้อมทางด้านไอทีที่เข้าใกล้คำว่าไฮบริดกว่าที่เคยค่ะ ทางผู้บริหารนะคะก็มีการจัดการความเสี่ยงขององค์กรค่ะจำเป็นจะต้องเตรียมตัวนะคะ แล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้ภายในองค์กรค่ะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และได้รับความอนุเคราะห์นะคะ เรื่องการจัดงานและสถานที่ และได้รับเกียรติจากทางบริษัท AIS พันธมิตรค่ะ ที่จะนำพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับความน่าสนใจค่ะ เกี่ยวกับระบบงานบนอินเทอร์เน็ตค่ะ และภัยร้ายใกล้ตัวที่ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรณภพเกตทองค่ะ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวเปิดงานเพื่อเป็นเกียรติในพิธีด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับเรียนท่านวิทยากรตลอดจน ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก็ผมนะก็มีความยินดีนะที่ได้มาเป็นประธานนะครับในการเปิดการประชุมนะครับในเรื่องของ ระบบเทคโนโลยีและเรื่องของความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางทีมวิทยากรนะที่ได้ให้โอกาส ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะได้รับ อะไรนะได้รับโอกาสในการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเฝ้าระวังในเรื่องของทางไซเบอร์นะครับโดยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะฮะก็จะเห็นได้ว่า จากที่ทางท่านผู้กล่าวรายงานก็เห็นว่า ในโลกปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เรื่องของไซเบอร์นะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของ AI นะครับมีความอะไรนะมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะ หลายๆเรื่องนะที่เรายังไม่ได้ดำเนินการนะครับ หลายๆเรื่องที่เรายังไม่ดำเนินการนะครับแล้วหลายๆเรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับก็มีอยู่นะ ในบางเรื่องที่ทาง ไอทีของเราเนี่ยนะที่ ตลอดระยะเวลาประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ยนะทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขท่านเดิมเนี่ยนะท่านได้วางระบบเรื่องของไอทีเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเรานะครับได้มีการเตรียมความพร้อม ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเราเนี่ยนะครับ อาจจะพัฒนายังไม่ถึงนะครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือนะครับจาก อะไรนะภาคี <laughs> เครือข่ายนะที่มีศักยภาพที่สูงกว่านะครับนำมาให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนานะครับ ในส่วนของการประชุมวันนี้นะครับ ก็คงจะหวังว่าในเรื่องของการดูแลนะครับ ในการปกป้องนะครับ ในการดูแลความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์เนี่ยนะครับ น่าจะมีเทคนิคใหม่ๆนะครับ ให้กับทาง IT Man ของเรานะฮะนะครับในฝั่งของโรงพยาบาลที่เป็นระดับ secondary กับ tertiary เนี่ยมี Data ที่ค่อนข้างมหาศาลนะและมีคลินิกมีรอยจุดเชื่อมในการที่จะต้องให้บริการค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะต้องมีการวางระบบในการดูแลต่อไปนะครับ หลังจากในการฝึกอบรมวันนี้นะครับ ทาง ผู้รับการอบรมนะฮะโดยส่วนตัวผมเองผมว่าในจังหวัดอุตรดิตถ์เราเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการข้อมูล หลุดออกไปนะไปสู่สาธารณชนนะเพราะว่าน่าจะลดน้อยลงนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ประชุมครั้งนี้นะครับ ก็คงจะประสบผลสำเร็จนะครับ ตามวัตถุประสงค์ตามทางผู้จัด แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่เราก็สามารถที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ไปพัฒนานะครับ แล้วก็พิจารณาในเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีความเหมาะสมที่จะใช้ในหน่วยงานนะเพราะผมเองผมก็ไม่รู้หรอกว่าทาง IT Man เขาอยากได้อะไร
ขอบพระคุณนะคะ ท่านรณภพเกตทองเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณพงอินชูสุวรรณค่ะ ตัวแทนจากทางบริษัท Active Media Thailand นะคะ และคุณนฤพลยอดเพชรค่ะ ตัวแทนจากบริษัท AIS ค่ะ เพื่อมอบของขวัญที่ระลึกให้กับท่าน
สวัสดีทุกท่านนะครับผมพงษ์อินชูสุวรรณครับเรียกสั้นๆว่าบอลก็ได้นะครับผมเป็นวิทยากรด้านความปลอดภัยบนระบบคอมพิวเตอร์จากบริษัท Active Media Thailand ครับซึ่งทางบริษัท Active Media Thailand เนี่ยเป็น partner พันธมิตรกับทาง AIS ที่มาจัดในส่วนของตัวหัวข้องานสัมมนาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ในวันนี้ครับ สำหรับหัวข้อที่ session ของผมจะมาแชร์ความรู้กันเนี่ย session เช้าเนี่ยจะไม่ได้เรียกว่าเน้นขายของแล้วกันจะเรียกว่าเหมือนกับมาเล่าสู่กันฟังมาพูดในเรื่องของที่มันน่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราก็น่าจะเจอกันเวลาเรามีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในองค์กรในหน่วยงานประเภทต่างๆรวมถึงด้านสาธารณสุขนะครับสำหรับหัวข้อที่ผมจะมาแชร์ความรู้วันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่อง Cyber Attack in Healthcare Organization ครับภัยร้ายใกล้ตัวที่ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานด้านสาธารณสุข ผลกระทบด้านงบประมาณที่เกิดขึ้นหลังจากที่องค์กรรวมถึงหน่วยงานด้านสาธารณสุขเนี่ยถูกโจมตีทางไซเบอร์ รวมถึงสาเหตุเทคนิคต่างๆที่ผู้โจมตีใช้เพื่อประสงค์ร้ายต่อองค์กรและหน่วยงานของพวกเรา ค่าปรับ จากกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่มีการบังคับใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ในเรื่องของปัญหาด้านความ ทุกวันนี้เวลาผมไปออกเคสของทางสาธารณสุข เวลาไปออกกับแบรนด์อื่นๆนะครับเขาจะมีการยกเหตุการณ์ของ โรงพยาบาลสระบุรีขึ้นมา ทุกครั้ง ทั้งที่เหตุการณ์โรงพยาบาลสระบุรีเกิดมาหลายปีมากแล้ว4 ปีได้แล้วมั้ง แต่ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ นี่เป็นความเสียหายด้านชื่อเสียงอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือของโรงพยาบาลและองค์กร Cyber Attack จากไซเบอร์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง และคำถามผมถามย้อน และทุกวันนี้หน่วยงาน โรงพยาบาล องค์กรสาธารณสุขของเรา มีความพร้อมที่จะป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน เป็นที่ทราบกันดีว่าไม่ว่าเราจะดำเนินธุรกิจประเภทใดก็ตาม หรือจะเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรใดๆก็ตาม องค์กรหลาย ๆ แห่งเนี่ยยอมที่จะจ่ายเงินพอๆกับงบประมาณด้านความมั่นคงปลอดภัยอื่น ๆ ขององค์กร เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบอันร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการโจมตีทางไซเบอร์ ข้อมูลรายงานของทางบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยเกี่ยวกับไอทีระดับโลกเลยเนี่ยให้ข้อมูลว่าองค์กรต่างๆในโลกนะครับ โดยเฉพาะในโซนยุโรปกับโซนอเมริกาเนี่ยเข้าใกล้สภาวะล้มละลายมากยิ่งขึ้น จากการถูกโจมตีทางไซเบอร์ และการละเมิดข้อมูล ตอนนี้ 7 ใน 8 ประเทศทั่วโลก ยอมรับและจัดอันดับให้การโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งต่อองค์กรของพวกเขา ผู้ตอบแบบสอบถามเกินครึ่งครับ หรือประมาณ 48% นะครับ รายงานการโจมตีทางไซเบอร์ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 43% ต่อปี และประมาณ 1 ใน 5 ของผู้ตอบแบบสอบถามหรือประมาณ 19% นะครับ บอกว่า ในรอบที่ผ่านมาการโจมตีของ ransomware เพิ่มขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่ 16% ต่อปี และ 2 ใน 3 ของเหยื่อยอมจ่ายเงิน แต่มันมีข้อมูลย้อนแย้งอยู่นิดหน่อยครับ เหยื่อที่ถูกการโจมตีทางไซเบอร์มากกว่าครึ่งหรือประมาณ 55% เนี่ยเขาบอกว่าการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ แต่พอเราถามเหยื่อ 55% นี้ว่าแล้วโอเคมันสำคัญ แล้วคุณมีแนวทางในการระมัดระวังตัวหรือนโยบายในการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์หรือยังจำนวนตัวเลขจาก 55% ลดลงเหลือเพียงแค่ 36% เท่านั้นครับ ด้านลบกับต้นทุนขององค์กรด้วยครับ หลาย ๆ องค์กรต้องเสียงบประมาณมหาศาลจากการถูกโจมตีทางไซเบอร์ ข้อมูลจากองค์กรที่ตอบแบบสอบถามกว่า 1 ใน 5 ซึ่งเพิ่มมากขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 24% บอกว่าเขาต้องมีการเสียงบประมาณมากขึ้น หลังจากที่ถูกการโจมตีทางไซเบอร์ ความเสียหายกรณีลูกค้ากำลังจะเปลี่ยนใจจากเหตุการณ์การโจมตีที่เกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายกรณีสูญเสียผลผลิตและโอกาสในการขาย รวมไปถึงความเสียหายต่อชื่อเสียงในระยะยาว ค่าเฉลี่ยการใช้จ่ายหลังจากที่องค์กรหน่วยงานพุ่งเป้าไปที่ระบบอีเมลขององค์กร 40% โจมตีไปที่เซิร์ฟเวอร์ขององค์กร 37% โจมตีผ่านระบบ Remote Access Server อีก โจมตีผ่านอุปกรณ์พกพาส่วนตัวของพนักงาน อันนี้ผมเน้นย้ำว่าอุปกรณ์พกพาส่วนตัวของพนักงาน ที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่ IT จัดให้ ที่ไม่ใช่อุปกรณ์มือถือที่ IT จัดให้ เพราะอุปกรณ์ส่วนตัวของพนักงานหรือตามนโยบายที่เป็น Bring Your Own Device หรือ BYOD เนี่ย องค์กรไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสั่งให้เขาติดตั้งโปรแกรมต่างๆ เพื่อป้องกันภัยได้ นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ส่วนตัวของพนักงานก็เป็นช่องทางหนึ่งที่แฮกเกอร์หรือผู้โจมตีทางไซเบอร์ใช้ในการโจมตีเข้าสู่องค์กร ซึ่งสูงถึง 29%เลยทีเดียว และนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพวกการโจมตีพวกยิงแพ็กเกจอย่างเช่นพวก DDoS attack อีก 26%จากข้อมูลที่กล่าวมานะครับ มันจะสอดคล้องกับรูปแบบการทำงานในยุคปัจจุบันครับ ก็คือองค์กรหลาย ๆ ที่เริ่มให้ความสำคัญจากการทำงานจากระยะไกล นโยบายการทำงานแบบ Hybrid Workplace เข้าออฟฟิศ 2 วัน ทำงานที่บ้าน 3 วัน กับระบบคลาวด์มากยิ่งขึ้น เหตุผลจากการระบาดของโควิด -19 ความท้าทายที่เพิ่มขึ้นของฝ่ายไอทีมันเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าความปลอดภัยจากการทำงานจากระยะไกล มันจัดเป็นความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งที่องค์กรทุกประเภทต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ อันนี้ยังไม่นับถึงปัญหาเรื่อง human error จากการทำงานนอกสถานที่นะครับว่าอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ปกติบนคอมมีการ map พวก drive M drive F drive S อะไรพวกนี้บ้างไหมฮะ แล้วเวลาเข้าใช้เนี่ย double click เข้าใช้ได้เลยไหมครับ ต้องใส่ username password ก่อนเข้าใช้ไหมครับ ถ้าเกิดเรา double click เข้าใช้ได้เลย เวลา ransomware วิ่ง ransomware ก็ double click เข้าใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้ และตัวโปรแกรม ransomware มันจะมีการทิ้งจดหมายเรียกค่าไถ่ไว้ให้เรา ว่าเราจะต้องมีการจ่ายเงินให้เขานะ แล้วก็จะมีการขู่กรรโชกว่าถ้าคุณไม่จ่าย เราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเผยแพร่สู่สาธารณะ ขู่เรียกค่าไถ่เรา ขู่จะเอาไปเผยแพร่เนี่ยเขาเอาตัวอย่างข้อมูลไปขายเรียบร้อยแล้วครับ ตามข้อมูลที่ทางอาจารย์ปริญญาหอมอเนกแจ้งไว้เนี่ย ransomware มีรูปแบบการโจมตีเป็น triple extortion ก็คือขู่กรรโชกแบบ 3 ชั้น เข้ารหัสเรียกค่าไถ่ ขู่เผยแพร่สาธารณะ ขายก่อนเรียบร้อยแล้ว เพราะเขารู้ว่าเหยื่ออาจจะไม่ยอมจ่ายเงินให้เขาหรอก เขาเช่นคุณพ่อบ้านนั่งเปิดคอมทำงานอยู่ คุณแม่บ้านก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเธอเข้าเว็บนี้ให้หน่อย ซื้อของชิ้นนี้ให้หน่อย จ่ายบัตรเครดิตอันนี้ในเว็บนี้ให้หน่อย ทั้งๆที่คุณแม่บ้านก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าเว็บนั้นมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน แต่ถามว่าคุณพ่อบ้านปฏิเสธได้ไหมฮะ ไม่ได้ เมียอยากได้ก็ต้องซื้อ แรงสนับสนุนต่างๆ อุ้ยมีเว็บมาใหม่ มีเพลงมาใหม่ พ่อเนี่ยหนังเรื่องนี้น่าดูมากเลยโหลดให้หนูหน่อย แรงสนับสนุนจากที่บ้านเยอะมาก และเครือข่ายที่มีการใช้งานที่บ้านก็อาจจะไม่ได้มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีพอ คำถามครับ ทุกวันนี้ รหัสผ่าน Wi-Fi ของที่บ้านเนี่ย เป็นรหัสผ่านตัวเดียวกันกับที่มันพิมพ์สกรีนอยู่บนตัวกระจายเราเตอร์ไหมฮะ บ้านไหนยังใช้แบบนั้นอยู่บ้างครับไปเป็น password เดียวกันกับที่แปะอยู่บนเราเตอร์หรือเปล่า ไม่กล้ายอมรับไม่เป็นไรครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะมีอยู่ในใจผมไม่รู้หรอก หรือ username กับ password ที่ใช้ ในการเข้าไปแก้ไขตัวแอดมินของตัวเราเตอร์ ยังเป็นค่าพื้นฐานจากโรงงานหรือเปล่า ได้เหรอครับที่มนุษย์อย่างเราจะแยกไม่ออกว่า คนที่อยู่ในวิดีโอพูดไม่เป็นธรรมชาติเลย เสียงก็ไม่ sync กับปาก ลักษณะอิริยาบถต่างๆ ก็ดูเป็น AI มากๆ อันนี้คือสัญญาณที่อาจจะเป็นการโจมตีที่เป็น Social Engineering และทุกวันนี้ในไทยเราหรือแม้แต่ในต่างประเทศเราเจอ Social Engineering รูปแบบไหนบ้าง อ่ะ scareware ตัวแรก scareware ในปัจจุบันมักจะมามีแฮกเกอร์อยู่บนสัญญาณเดียวกันกับคุณ และทำการดักข้อมูลอยู่ก็ได้ ต่อมาในเรื่องของการละเมิดทางกายภาพครับ อย่างในกรณีนี้จะยกตัวอย่างกรณีที่เป็น Technical Support Scam ที่ผมเล่าให้ฟัง คุณหมอคอมเสียจะโทรหา IT แต่ก็จะมี Technical Support Scam เข้ามาหลอกเอ้ยคุณหมอคอมเสียอ๋อผมเป็น IT ของโรงพยาบาลพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะ คุณหมอไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์โทรไปเลย ระหว่างที่แก้ก็อาจจะใส่พวก keylogger เข้าไปเพื่อดักข้อมูลคุณหมอต่างๆ Physical Breach ตรงนี้รวมไปถึงในเรื่องของเทคนิคการแอบดูรหัสผ่านที่เรียกว่า shoulder surfing ได้ด้วย เวลานั่งทำงานเคยกังวลไหมครับ ว่าจะมีใครแอบมองผ่านข้างหลังมองข้ามไหล่เราเข้ามาเพื่อที่จะดูว่าเราพิมพ์อะไรบ้าง หรือแม้แต่ในต่างประเทศ ปกติแล้ว หน่วยงานด้านสาธารณสุข เวลากำจัดพวกเอกสารสำคัญสำคัญ มีนโยบายในการกำจัดเอกสารยังไงบ้างครับ กำจัดทิ้งมีเผามีย่อยมีอะไรบ้างไหมฮะซึ่งในต่างประเทศมันจะมีรูปแบบการโจมตีที่เรียกว่า dumpster diving dumpster diving ก็คือการลงไปคุ้ยถังขยะเพื่อค้นหาข้อมูลสำคัญสำคัญขององค์กรนั้นๆ แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านลบต่อ ซึ่งอันนี้จัดเป็นในส่วนของการละเมิดทางกายภาพเช่นเดียวกันผมไม่ได้ดูวิดีโอ ดันเด้งไปที่หน้าแชทเขาบ้าง เด้งไปที่หน้าเว็บไซต์เขาบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคทางการตลาด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีบางเพจ เอาลักษณะที่เป็นลิงก์หรือสคริปต์ที่อันตรายมาโพสต์บน Facebook ไอ้โพสต์นั้นนะฮะ คือบ่อน้ำกับดักอย่างดี บนระบบที่เราเชื่อใจว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ปลอดภัยและไม่น่าจะโดนโจมตี มีใครคิดบ้างไหมครับว่า เราจะโดนโจมตีผ่านการกดลิงก์บางอย่างบนหน้าฟีด Facebook มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้จะเรียกว่า Watering Hole Attack และ ช่องโหว่บางตัวมีความเสี่ยงอยู่ในระดับสูงด้วย ตามชุดมาตรฐาน ISO IEC 27005 นะครับเขามีการจำแนกช่องโหว่ได้ตามลักษณะดังต่อไปนี้เลยครับ ก็จะมีในเรื่องของช่องโหว่ที่เกิดจากการใช้ซอฟต์แวร์ ที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์ ช่องโหว่ที่เกิดจากการใช้ฮาร์ดแวร์ ช่องโหว่ที่เกิดจากมนุษย์หรือพนักงาน ช่องโหว่ที่เกิดจากนโยบายขององค์กรเอง และช่องโหว่ที่เกิดจากเครือข่ายขององค์กร ทำไมช่องโหว่ถึงอันตราย ช่องโหว่ในระบบต่างๆเนี่ยบางครั้งมันเป็นเหมือนกับเส้นผมบังภูเขาครับ ซึ่งมันอันตรายมากนะฮะ หลายๆบริษัทนะมักจะมีช่องโหว่หรือจุดอ่อนพวกนี้อย่างน้อย1จุด โดยที่องค์กรเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำ ข้อมูลการวิจัยจากทาง HealthNet Security นะครับ มีการอ้างอิงข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยครับ 84% ขององค์กรทั้งในด้าน IT การเงิน การค้าปลีก การผลิต รัฐบาล การโฆษณา สาธารณสุข และคมนาคมเนี่ย อย่างน้อยจะมีการถูกบุกรุกโดยช่องโหว่ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างน้อย1รายการ ซึ่งก็จะอยู่ในช่องโหว่5ประเภทนั้น
แรมเนี่ยมากกว่าอีกนะครับ ที่สำคัญเลยครับถ้าเกิดว่าเครื่องเนี่ยมันเป็นพวก SSD เมื่อไหร่ครับคือใช้งานแทบไม่มีผลครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่ครับก็อาจจะรู้สึกบ้างครับว่าพอลงไปแล้วอาจจะหน่วงเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาช้าขึ้นกว่าเดิมก็ปี้ไฟล์อาจจะช้าขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าทาง ESET เองเนี่ยเราขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องความเบาครับแล้วก็ได้รับรางวัลมาโดยตลอดนะครับเรื่อง award ต่างๆเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์ที่มันเป็นการ install แล้วก็ใช้งานทรัพยากรเครื่องแบบ lightweight นะครับ